ร้อน ตอนนี้ขาหนีบกูเป็นน้ำตกแองการ่าแล้วตอนนี้ คือหนักจัดวันนี้นะครับดับร้อนด้วยการรีวิวพัดลม นี่12 นิ้ว 16 นิ้วนะครับอันนี้มีของด้วย24 นิ้ว และนี่คือพัดลมทั้งหมดที่ผมจะรีวิวนะครับแม่ไวอย่างกับตัดต่อเมื่อกี้ยังเป็นกล่องอยู่เลย <laughs> เห็นน่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับเราจะรีวิวในแบบ GoReview นะครับผมอยากรู้ในสิ่งที่ตอนเด็กคิดมาตลอดพลาสติกมันจะแข็งไหมโดนน้ำโดนนี่โดนนั่นมันจะเป็นอะไรไหมวันนี้นะครับมีทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเริ่มตั้งแต่พัดลม6 นิ้วยี่ห้อน่าจะหนีห่าวนะพัดลมตัวนี้นะครับเป็นพัดลม6 นิ้วนะผมคิดว่าพลาสติกค่อนข้างจะอ่อนนะเดี๋ยวผมจะบีบอย่างเงี้ยสุดแรงเลยดูดิว่ามันจะหักไหม1 2 3นี่บีบแบบเห็นไหมเห็นไหมสำหรับคอก็รู้สึกว่าโอเคนี่ไม่กองแกงรีวิวที่ดีนะครับต้องมีค้อน <laughs> ลองดูนะครับว่าค้อนเนี่ยมันจะทำอะไรพัดลมตัวนี้ได้ไหม เฮ้ย กลายว่าไม่แตกว่ะ ถือว่า อ๋อฝาถ่าน ต่อไปนะครับเราก็มาดูแรงลมการวัดแรงลมเนี่ยเราจะวัดโดยเบอร์ 3 ของทุกชนิดทุกตัวพัดลมเดี๋ยวให้ทุกคนดูนะว่าการเทแป้งเนี่ยแป้งมันจะประมาณไหนเดี๋ยวสมมติว่าเราทาแป้ง เฮ้ยแป้งก็ยังติดมือคือมันแรงลมเบาอ่ะใครๆก็รู้ตัวแค่นี้ต่อไปนะฮะตัว12 นิ้วตัวนี้นะฮะเรียกว่าตะแกรงนี่แข็งที่สุดในร้านที่ผมเลือกมายี่ห้อ ดอลล่าคูนะฮะคือตะแกรงมันแข็งมากพลาสติกมันเหนียวมากนะครับ เนี่ยลองเสียบปลั๊กดูดีกว่าเดี๋ยวเราลองมาทาแป้งกับพัดลมตัวนี้ดูสมมติว่าอาบน้ำเสร็จแป้งมา เดี๋ยว เทียบจากความแข็งแรงแล้วก็น่าจะแข็งแรงอยู่เห็นไหมข้างล่างก็จะเป็นไม้อัดนะฮะทุกยี่ห้อเป็นไม้อัดหมดเอาจริงๆไม้อัดเนี่ยไม่มีใครมาตีอย่างนี้หรอกแต่เวลาเราเคลื่อนย้ายใช่ไหมเดี๋ยวย้ายไปบ้านเพื่อนก็อาจจะดึงพัดลมไปอย่างเงี้ยแล้วก็เดินไปอย่างเงี้ยถ้าใครไม่ย้ายอย่างเงี้ยพัดลมใช้ได้นาน ต่อไปนะครับ16 นิ้วนะครับ16 นิ้วเราอาจจะคุ้นชื่อกันดีนะครับตัวนี้เป็นของมิซูมารุความคงทนแข็งแรงเรามาดูกัน เฮ้ยได้ เนี่ยตีไม่ยั้งเลยนะเพราะฉะนั้นเวลาไปซื้อของพกค้อนยางไปด้วย ไม่ได้เหรอ โอเคอยู่ใช้ได้ แข็งแรงทีนี้เรามาเทียบความแรงของ16 นิ้วดูถามว่าแตกต่างกับ12 นิ้วเมื่อกี้ไหมนะครับก็ไม่เท่าไหร่อันนี้เบอร์ 3 เหมือนกันนะมาแป้งมา กูไม่เน้นรีวิวกูเน้นแสบตาพัดลมตัว500รักษาตาหมื่นกว่าตอนนี้24 นิ้วไม่ต้องเคาะเลยมันเป็นเหล็กทั้งอันแข็งแรงอยู่แล้วใครยังตัดสินใจซื้อไม่ได้เอาดูแรงลมแล้วกันมาเปิดเลยเบอร์3นะเอาเบอร์3เลยนะนี่24 นิ้วเบอร์3นะฮะขอแป้ง ไม่มีแป้งในมือเลยได้เทแป้งให้ไหมเนี่ย ตลกแล้วขออีกทีขออีกที พอมา
ไหนยิงพันดิ
เมื่อกี้เราเห็นความแรงมันไปแล้วใช่ไหมพัดลมประกอบด้วยไม่กี่อย่าง1ราคา2ความแรง3ความอดทนเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเอาพัดลม12 นิ้วนะครับและพัดลม16 นิ้วมา drop test ให้ดูไป drop test กัน พัดลมโดนกระแทกก็ยังใช้ได้ พัดลมตกจากที่สูง มาดู16 นิ้วก่อนนะฮะใบพัดนี่คือไปหมดเลยผมคิดว่าส่วนอื่นก็ยังใช้ได้นะแต่ตัวนี้เอ้ยตรงนี้แข็งมากปกติเลยอ่ะ เฮ้ย ไม่เป็นไรเลยอ่ะเฮ้ย สุดท้ายนะครับเราต้องเอาน้ำมาฉีดพัดลมตัวนี้ ถ้ามันยังทนได้มันคือ the best 1 2 3ไฟมันจะดูดปะวะ ก่อนอื่นนะครับเราต้องเช็ดก่อนให้มันแห้งก่อนเช็ดแห้ง ไม่รู้อะกดเบอร์3ไว้ เฮ้ย และนี่คือรีวิวพัดลมของ GoReview นะครับสำหรับผมโกต้นสวัสดีครับ